Gonna spend it like no other.
สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนวันนี้ก็พบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับกับเกม Perfect World ครับผมเราก็ยังคงอยู่กับเกมนี้ครับผมเพราะว่าเป็นเกมที่บอกตรงๆว่าชอบมากๆนะครับแล้วก็รักมากๆด้วย วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการเปิดจุดชีพจรครับ น้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเวลาที่เราเปิดกระเป๋ามาเนี่ยมันก็จะมีนะครับไอเทมนะครับที่เรา drop เราได้จากการสุ่มนะครับผมตัว Mystical Pill นะครับตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ส่วนตัวสีส้มเนี่ยนะครับผมเป็นตัวที่เราอาจจะต้องหามานะครับก็อาจจะซื้อในมอก็ได้ครับผม2ตัวนี้ครับผมมันเป็นตัวที่เราเอาไว้สำหรับการ เปิดจุดชีพจรครับ เวลาเราซื้อจากใน item mall ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นรูปร่างนะครับแบบทางด้านซ้ายมือนะครับผมพอกดออกมานะครับมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นรูปคล้ายๆโดนัทนะครับผมแล้วก็ใช้คู่กันกับไอเทมสีส้มนะครับผมวิธีเปิดจุดชีพจรทำยังไงนะครับเรามาดูที่ตรงนี้ครับผมเปิดกระเป๋ามาเห็นตัวที่เป็นลักษณะคนนะครับกดเข้าไปครับผมอันนี้นะครับก็เป็นชีพจรของตัวละครที่พี่อาร์ตเล่นไว้นะครับซึ่งก็เปิดจุดมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเปิดจุดที่จะเปิด ต่อไปเนี้ยนะครับผมมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับมันก็จะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับปกติแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะครับเปิดแค่จุดเดียวนะครับมันก็จะผ่านในแต่ละขั้นแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับมันต้องเปิดถึง2จุดให้ได้พร้อมกันนะครับมันถึงจะสามารถจะผ่านไปได้นะครับวันหนึ่งนะครับเราก็จะกดได้ประมาณ100ครั้งนะครับ100/100นะครับตัวเลขทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยครับว่าวันนี้เราจะมีดวงไหมนะครับ ดวงเราจะบอดหรือเปล่านะครับในการ กดเปิดจุดชีพจรนะครับผม ก็หน้าตานะครับแผงชีพจรก็จะเป็นวงๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกเลยครับเราจะเลือกจุดไหนนะครับนี่คือเป็นการสุ่มครับ ถ้าเป็นสีแดงนี่ก็คือไม่ได้ครับ Death Gate ก็คือประตูแห่งความตายก็คือมันไม่เปิดนะครับผม แล้วพอเราใช้ไปโควต้านะครับหมดนะครับมันก็จะถามว่าเราจะใช้ไอตัว Holy Pill หรือเปล่านะครับอันนี้เปิดได้1จุดแล้วนะครับผมเราต้องเปิดอีก1จุดนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเปิดครบนะครับ ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ครับผม2จุดมันต้องเปิดได้ทั้ง2จุดพร้อมกันนะครับเราก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราดวงดีเราก็อาจจะเปิดได้หลายจุดแต่ถ้าเราดวงซวยเราอาจจะเปิดไม่ได้เลยก็ได้นะครับอาจจะเปิดได้อีก1จุดแล้วนะครับแต่ต้องเปิดอีก1จุดเพื่อจะให้มันผ่านไปให้ได้นะครับไม่ได้นะครับก็นี่นะครับก็ บางคนหัวร้อนเลยนะครับกับการเปิดจุดชีพจรแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอยากจะให้ใจเย็นๆครับผมก็เปิดได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผมก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเลยแล้วกันนะครับผมลองเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม นะครับก็ เห็นไหมครับว่า ในแผง1แผงเนี่ยนะครับบางทีเราก็กดได้1จุดใช่ไหมครับแต่อีกจุดหนึ่งมันก็เปิดไม่ได้นะครับก็อย่างนี้ครับผมเป็นเรื่องธรรมดาครับผมอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับก็ เหมือนกับเราซื้อลอตเตอรี่ครับผมซื้อหวยนะมันก็โอกาสถูกมันก็ยากครับแต่ถ้าเกิดถูกแล้วมันก็ เกิดความปลื้มปิติยินดีนะครับผม กดไปเรื่อยๆครับ อย่าท้อครับผมนะ เปิดได้แล้วนะครับผมเห็นไหมครับอยู่ดีมันก็เปิดได้ครับฟุกๆขึ้นมานะครับนี่ก็คือการเปิดจุดครับผม เราก็สามารถจะเปิดจุดต่อไปได้ครับแต่วันนี้คงจะต้องพอแค่นี้แล้วล่ะเพราะว่าเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างครับผมว่าลักษณะของการเปิดจุดชีพจรมันเปิดแบบนี้นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับคงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้พี่อาร์ตนะครับ คงต้องล่ำลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ